นางเอกช่องดังจับมือไฮโซหนุ่มฝ่าดราม่าล่าสุดฉลองรักเข้าปีที่ 3 แล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ก่อนหน้านี้ฝ่าดราม่ามาเยอะมากสำหรับเต้ว ณฐพรเตมีรักกับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจพันล้านอย่างประณัย พรประภาและในตอนนี้ทั้งคู่ครองรักกันมานาน 3 ปีแล้วล่าสุดเพิ่งฉลองรักกันไปหมาดๆแต้วในปีนี้ทำอาหารทานกันเองที่คอนโดแต้วได้โพสต์โมเมนต์ต่างๆลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความว่า How lucky I am. Thank you for making our 3 years together amazing นะคะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามารัวหัวใจกันมากมาย